โอเคค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ โอเค วันนี้
ไม่ดีครับ
เราจะหวัดไม่ดีโอเค วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง รูปสามเหลี่ยมเนาะรูปสามเหลี่ยมขึ้นบทใหม่เลยนะคะ เรื่องแรกของรูปสามเหลี่ยมเราจะไปพูดคุยกันถึงเรื่องของชนิดของรูปสามเหลี่ยมก่อนนักเรียนเตรียมหนังสือเรียนมาหรือยังเอ่ย ถ้าเตรียมมาแล้วอ่ะเดี๋ยวลองเปิดดูหน้าแรกนะคะ หน้าแรก เห็นรูปเหมือนคุณครูหรือเปล่า เห็นรูปแบบคุณครูไหมคะ ในหน้าหนังสือหน้าแรกนะ
เห็นครับ
ดูจากในหนังสือ
เห็นค่ะ
ครับผม
เลย ตอนนี้ดูจากในหนังสือ เห็นรูปสามเหลี่ยม เป็นส่วนประกอบของอะไรบ้าง อ่ะ มาทีละคน โอท็อปมาก่อนเลย โอท็อปเห็นรูปสามเหลี่ยมเป็นส่วนประกอบของอะไรครับ
ของบ้านครับผม
บ้านส่วนไหนของบ้าน หน้าต่างไหม ประตูไหม
หลังคา
หลังคา อู้หลังคานี่จากแบบยอดลงมาถึงดินเลยใช่ไหมคะอ่ะออมสินเห็นสามเหลี่ยมไหมลูก
เห็นค่ะ
ตรงไหนคะ
เออหน้าต่างหรือเปล่ามันเรียกอะไรอ่ะ
ตรงไหน หน้าต่างเอาทั้งหน้าจอเนี่ยนะ ทั้งหน้าจอเนี่ยนะ เห็นสามเหลี่ยมตรงไหนบ้างนอกจากบ้าน ตรงสะพานมีสามเหลี่ยมไหม มีไหมคะ
มี
ตรงไหน ตรงไหนของสะพานที่มีสามเหลี่ยม
มันเรียกอะไรอ่ะ
อ๋อ นี่ใช่ไหม ใช่ไหมคะ โครงสะพานเหรอ ราวสะพานก็ไม่ใช่เนาะ โครงของสะพานใช่ไหมคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม อ่ะมิกเห็นสามเหลี่ยมนอกเหนือจากเพื่อนไหม ที่ซ่อนอยู่
อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
รูปไหน
อืม
อันที่เป็นสีสีเหรอ หรือว่า
ไอ ไอรูปข้างล่างบ้าน
ข้างล่างบ้านเนี่ยเหรอคะ เราเห็นอันเนี้ยอยู่ที่ไหน
ข้างล่างบ้าน
งานวัดเหรอ ในงานวัดไหม ใช่ไหมคะ จริงๆภาษาอังกฤษอะตรงเนี้ยเขาเรียกว่า garland garland จะเป็นการระยงระยางของอะไรเพื่อที่จะประดับตกแต่งอะอาจจะเป็นแบบ
ใช่ครับ
อืม
ดอกไม้อะไรเงี้ย หรือเป็นกระดาษที่ตัดมาเป็นรูปแบบนี้ก็ได้นะคะ ครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไร
แบบนี้นี่เอง
แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นแบบ
<laughs>
เขาเรียกว่าธงไหม เป็นธงเป็นแฟลกอะแต่ว่าเราเรียกว่า garland เนาะอ่ะทีนี้ เอาอย่างนี้ดีกว่า เรามีสิ่งของที่เป็นสามเหลี่ยมรอบตัวไหม ลองหยิบมาสักหนึ่งชิ้นก่อนตอนนี้อ่ะให้เวลาหาสามเหลี่ยมรอบตัวก่อนคนละหนึ่งชิ้นตอนนี้
เออ
เห็นไหมคะ หยิบมาเลยอะไรก็ได้ที่มันเป็นสามเหลี่ยมที่เรารู้ว่าเนี่ยแหละแถวบ้านหนูเรียกสามเหลี่ยมครูก็อยากรู้ว่าสามเหลี่ยมบ้านหนูเป็นยังไง
ไม่มีอ่ะ
เอาหาดีๆ
ไม่มีเพราะผมไม่ได้อยู่บ้านเนี่ย
อ๋อ อ่ะใครมีโอท็อปมีไหมหรือว่าออมสินก็ได้
หนูหาอยู่
โอเคค่ะทุกคนได้สามเหลี่ยมมากันหรือยัง อ่ะเดี๋ยวขอดูสามเหลี่ยม
ได้แล้วครับ
ส่งตัวแทนมาเอาโอท็อปแล้วกัน ไหนโอท็อปเอาสามเหลี่ยมที่ได้มาให้ครูดูหน่อย ไหนครูขอขยายภาพดูก่อนนะ เอา อ๋อในส่วนของ ตรงนี้ไม่ใช่คะมันจะมีสามด้านเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมเออใกล้เคียงใกล้เคียงได้ อ่ะเดี๋ยวเก็บสามเหลี่ยมโอท็อปไปก่อนแล้วเดี๋ยวครูจะถามว่าสามเหลี่ยมที่เอามาเนี่ย เป็นชนิดไหนเออเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าสามเหลี่ยมเนี่ยเป็นชนิดไหนนะคะทีนี้ เดี๋ยวเราไปดู ความหมายของสามเหลี่ยมกันก่อนความหมายของสามเหลี่ยม อ่ะ จากรูป อันไหนบ้างที่เป็นสามเหลี่ยม
สองห้า
2 กับ 5มีคนคิดอย่างอื่นไหม ฮะ พี่มิก
ไม่ผมคิดเหมือนออมสิน
เหรอทำไมรูปแรกไม่ใช่สามเหลี่ยม เพราะมันเป็นรูป
ก็
เพราะมันมีสี่มัน
อะไรเอ่ย
มันสี่เหลี่ยม
มีสี่มุม
เออมีสี่มุมมันมีสี่ด้านใช่ไหมคะเนื่องจากว่า รูป สี่เหลี่ยมใช่ไหมอะไรที่มันมีสี่ด้านเราเรียกว่าสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะอ่ะเมื่อกี้ออมสินบอกว่ามีอันไหนบ้างนะ
ค่ะ
มีรูปที่สอง
สองห้า
โอเคมีรูป ที่สองแล้วอันไหนคะแล้วก็ห้าใช่ไหมรูปที่สองกับห้าอ่ะทีนี้ถามหน่อยว่าทำไมสามเบอร์สาม number three เนี่ยไม่ใช่สามเหลี่ยม
ก็มันมีมุมเดียว
เออใช่เก่งมากมีมุมเดียวเขามีแค่สองด้านใช่ไหมคะแล้วก็มีแค่มุมเดียวโอเคแล้วทำไมอันที่สี่ไม่ใช่สามเหลี่ยม
เพราะมันเป็นพีระมิด
เพราะว่าเขามีลักษณะเป็น สามมิติใช่ไหมคะไม่ใช่สองมิติแล้วทำไมรูปที่หกไม่ใช่สามเหลี่ยม
มันไม่ประกบกัน
เก่งมากค่ะนี่เขาจะมีรูอยู่ตรงนี้เล็กๆใช่ไหมคะรูปจะไม่ใช่รูปปิดโอเคเพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้ว่าอันนี้เป็นทฤษฎีเลยนะทฤษฎีของสามเหลี่ยมนะว่าสามเหลี่ยมคืออะไร อย่าลืมนะคะเขามีออกข้อสอบเข้าม.1 ด้วยแล้วก็เคยออกข้อสอบโอเน็ตด้วย เขาจะถามว่า ข้อใดเป็นรูปสามเหลี่ยมอ่ะขั้นแรกก็คือเราจะต้องเห็นก่อนว่าเขาเป็นรูปสองมิติสองมิติก็คือจะไม่มีการนูนไม่มีการเว้าอย่างนี้ใช่ไหมคะเป็นรูปสองมิติแล้วก็ต้องเป็นรูปปิดอย่างที่รูปที่6เมื่อกี้เนี่ยที่ออมสินบอกครูว่ารูปที่6มันไม่ปิดอ่ะมันไม่ประกบกันใช่ไหมเขาเรียกว่ารูปเปิดโอเคทีเนี้ยรูปปิดสองมิติเนี้ยจะต้องเป็นยังไงถึงเรียกว่าสามเหลี่ยมก็คือจะต้องมีด้านนะคะแต่ละด้านเป็นส่วนของเส้นตรง เป็นส่วนของเส้นตรงเพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมสามารถ เป็นอย่างนี้ได้ไหม
ไม่
ได้ไหมไม่ได้เพราะว่ามันมีด้านหนึ่งที่เป็นเส้นโค้งใช่ไหมคะส่วนของเส้นตรงก็ต้องมีเส้นตรง3เส้นมาประกบกันทีเนี้ย เส้นตรง3เส้นที่มาประกบกันเนี่ย ในระนาบเดียวกัน คำว่าระนาบเดียวกันก็คือเนี่ยแหละภาพ2มิติถ้ามันมีระนาบที่3ขึ้นมาเราก็จะเรียกมันว่าภาพ3มิติหรือ three dimension ใช่ไหมคะทีนี้สุดท้ายเส้น3เส้นเนี้ย ก็จะทำให้เกิด มุม3มุมสรุปได้ว่าสามเหลี่ยมก็คือรูปเรขาคณิต2มิติที่จะต้องมีเส้นตรง3เส้นแล้วก็มาประกบกันเป็นรูปปิดแล้วก็มีมุม3มุมนะคะ ทีนี้อันนี้เป็นเรื่องของประมาณป.2 ป.3 เนาะที่เราเรียน ต่อมาเรามารู้จักชนิดของสามเหลี่ยมกันดีกว่าให้บอกชนิดของสามเหลี่ยมมาคนละหนึ่งอย่างเรียนกันออมสินก่อน
สามเหลี่ยมมุมฉาก
สามเหลี่ยมมุมฉากโอท็อปครับ โอ้ลายมือควรสวยมาก
สามเหลี่ยมด้านเท่าครับ
ด้านเท่ามิกครับ มิกกี้ มีสามเหลี่ยมชนิดอะไรที่รู้จักมาบ้างที่คุ้นๆมาว่าเคยอ่านเจออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มีอะไรคะ มีอะไรไหม
อืมเพื่อนเอาไปแล้ว
เคยคุ้นๆไหม
ไม่นะ
เคยคุ้นๆบ้างไหมว่ามีสามเหลี่ยมอะไรที่ผ่านเข้าหัวมา
ไม่เลยอ๋อเพื่อนเอาไปแล้วอะเพื่อนเอาไปแล้ว
เอาเหรองั้น งั้นเพื่อนที่เหลือไหนเพื่อนตอบหน่อยมีอีกไหมลูก
ไอออมเอาไปแล้ว อืม
มีชนิดของสามเหลี่ยมที่หนูรู้จักอีกไหมคะนอกจากสองอย่างนี้มีอีกไหม
ด้านไม่เท่า
มีสามเหลี่ยมด้านไม่เท่ามันมีด้านเท่าแล้วมันก็ต้องมีด้านไม่เท่าอะเนาะ
มีสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้วย
มีสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีอีกไหมคะจำได้อีกไหมเคยคุ้นๆไหม
มุมแหลม
สามเหลี่ยมมุมแหลมนะคะต้องมีคำว่าสามเหลี่ยมด้วยนะสามเหลี่ยมมุมแหลม
สามเหลี่ยมมุมป้าน
จำได้อีกไหมมีอะไรอีกหรือเปล่า สามเหลี่ยมมุมป้านมีอีกไหมคะ อ้าวอันนี้เท่าที่หนูจำได้ใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้ที่บอกมาเนี่ยมันใช่ชนิดของสามเหลี่ยมจริงๆหรือเปล่าที่เราพูดกันมาทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เราได้ทั้งหมด6อย่างแล้วสามเหลี่ยมแต่ละอย่างที่หนูพูดกันมาเนี่ยเป็นชนิด แบบไหนมีลักษณะแบบไหนบ้างไปดูแบบแรก แบบแรกนะคะถ้าสมมุติว่านักเรียนมีหนังสือเรียนนะเราสามารถเปิดแล้วก็วัดมุมไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะแต่เดี๋ยวถ้าเรามาเรียนที่โรงเรียนแล้วเดี๋ยวคุณครูจะสอนวิธีการใช้ไม้ protractor หรือไม้ครึ่งวงกลมในการวัดมุมอีกทีหนึ่งเนาะ จากรูปนะคะอันนี้คุณครูวัดมาให้หมดละ ทุกมุมที่เกิดขึ้น ในสามเหลี่ยมรูปเนี้ย ทุกมุมมีขนาด60องศาอันนี้ก็60อันนี้ก็60อันนี้ก็60โอเคทุกมุม60องศาหมดเลย60องศาเนี่ยมีลักษณะเป็นมุมอะไรระหว่างมุมแหลมมุมฉากแล้วก็มุมป้านจำเรื่องมุมได้ใช่ไหมคะ เราที่เราเรียนมาป.4 ป.5 เนาะ มุมแหลมมีลักษณะยังไงลูกถ้าเป็นคำว่ามุมแหลมมีลักษณะยังไงคะ มุมแหลมจะมีลักษณะ
น้อยกว่า
เป็น
90องศา
น้อยกว่า90องศา ถ้าน้อยกว่า90องศา60เนี่ยน้อยกว่า90องศาเพราะฉะนั้นทุกมุมที่เกิดขึ้นในสามเหลี่ยมอันแรกเนี่ย เป็น มุมแหลม
แหลม
โอเคไหมคะ ต่อมา เดี๋ยวเราลองไปวัดดูนะคะเดี๋ยวเราลองวัด ทีนี้อันนี้นะคะเราลองวัดแล้วสมมุติวัดกันแล้ววัดแล้ว มุมข้างบนได้40ที่เหลือได้เป็น70แล้วก็70ทุกมุมน้อยกว่า90องศาเพราะฉะนั้นทุกมุมก็เป็นมุมแหลม
แหลม
โอเคไหม มุมแหลมทีเนี้ยถ้าเรามีกระดาษวัดมุมนะคะที่คุณครูเคยสอนไปตอนป.4 อ่ะที่เราจะพับกระดาษแล้วทำให้มันเกิดมุมฉากอ่ะเดี๋ยวเราลองเอากระดาษเนี่ยมาวัดมุมดูก็ได้นะมันจะเป็นการวัดคร่าวๆว่ามันใช่มุมฉากไหมหรือมันน้อยกว่าฉากหรือมันมากกว่าฉากซึ่งถ้าเราเอากระดาษวัดมุมวัดแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า3มุมตรงเนี้ยก็เป็นมุมที่มีขนาดน้อยกว่ามุมฉากคือทุกมุมเป็นมุมแหลม เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยม3รูปนี้เป็นสามเหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลม เราจะเรียกสามเหลี่ยมนี้ว่าอะไรลองเดาสิ สามเหลี่ยมนี้มี มุมทุกมุม เป็นมุมแหลม เราเรียกสามเหลี่ยมนี้ว่าถ้ายังไม่ได้นะเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปก่อนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งต่อมา รูปต่อมาอันนี้อยู่ในหนังสือเรียนเลยนะคะสังเกตลักษณะของมุมที่เขาให้มาในแต่ละรูป เราเคยเรียนแล้วลักษณะมุมที่หนูเห็นเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่ามุมอะไรคะ นี่มุมตรงนี้
มุมฉาก
มุมฉากเก่งมากหรือเราลองเอากระดาษวัดมุมฉากลองวัดดูก็ได้นะ มุมฉาก ทุกรูปเป็นสามเหลี่ยมที่มีมุมฉากหนึ่งมุม โอเคไหมมีมุมฉากหนึ่งมุมดังนั้น สามเหลี่ยมเนี้ยครูถามก่อน ถ้าสามเหลี่ยมสามารถมีมุมฉากสองมุมได้ไหม ได้ไหมลองคิดดูก่อน เมื่อกี้สามเหลี่ยมมุมแหลมเขามีมุมแหลมได้ตั้งสามมุม มีอย่างน้อยสองมุมก็ได้แต่ทีเนี้ยครูถามว่าแล้วถ้ามันมีมุมฉากอะเราสามารถมีมุมฉากสองมุมได้ไหม
ไม่
ทำไมไม่ได้คะอธิบายได้หรือเปล่า
ไม่
ไม่ได้ใช่ไหมเอาอย่างนี้เราเคยเรียนละมุมภายในสามเหลี่ยมรวมกันแล้วได้กี่องศา
180 องศา
เก่งมากจำได้180องศาแสดงว่าถ้ามีอยู่3มุมเราก็ต้องเอาเลข3มุมมารวมกันแล้วได้180องศาถูกต้องไหมคะทีนี้มุมฉากเนี่ยมันกี่องศาไปแล้วนะ
90องศา
90องศาเอา180ลบ90ซิว่าอีก2มุมที่เหลือจะเป็นกี่องศา อีกสองมุมรวมกันตรงเนี้ย
อีกสองมุมจะเป็น 45
อ่ะอย่าเพิ่งแบ่งนะคะอีกสองมุมรวมกันอีกสองมุมรวมกันจะเป็นกี่องศา
90
ก็90องศาดังนั้นสองมุมนี้จะต้องเอา90องศาไปแบ่งกันโอเคไหมคะแบ่งน้อยสุดๆเลยเนี่ยจะเป็น89กับ1มันก็ไม่ใช่มุมฉากแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถมีมุมฉาก2มุมได้เพราะว่ามุมภายในสามเหลี่ยมรวมกันแล้วได้180องศาใช่ไหมคะแล้วถ้ามันมีมุมฉาก2มุมเนี่ยมันก็เกิน180ไปละโอเคไหมทีนี้กลับมา เมื่อกี้มุมทุกมุม ภาพเมื่อกี้มุมทุกมุมเป็นมุมแหลมแต่ว่า3อันเนี้ย จะมีมุม1มุมเป็นมุมฉากในทุกๆรูปเลย เพราะฉะนั้นเราจะเรียกสามเหลี่ยมนี้ว่าอะไรดี อ้าวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะกลับมารูปนี้อีกนะคะไปดูอันต่อไป ชนิดที่3ชนิดที่3เนี่ยสังเกตว่ามุมที่เขาวงมาให้ นี่ตรงนี้ที่คุณครูใส่สีแดงๆเนี่ย มันกางออกมากกว่ามุมฉากใช่ไหมคะถ้าฉากคือแบบนี้ใช่ป่ะแต่มันกางออกมากกว่ามุมฉากอีกมุมที่มากกว่ามุมฉากเราเรียกว่าสามเหลี่ยมอะไรคะ
มุมป้าน
เพราะฉะนั้นในรูปนี้ จะเป็นสามเหลี่ยมที่ มีมุมหนึ่งมุม เป็นมุมป้าน ถามอีกแล้วสามเหลี่ยมสามารถมีมุมป้านสองมุมได้ไหม มีได้ปะ
มา
ไม่ขนาดเมื่อกี้90องศาที่เป็นมุมฉากยังมี2มุมไม่ได้เลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้มีป้านซึ่งมันมากกว่า90ไปอีกเนี่ย2อันยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยใช่ไหมเพราะว่าเขาจะเกิน180โอเค นักเรียนเราเรียนมา3ชนิดเนี่ยชนิดแรก เป็นสามเหลี่ยมที่มีทุกมุมเป็นมุมแหลม อันเนี้ยเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมอะไรอ่ะไปดูชนิดของสามเหลี่ยมที่หนูบอกว่าหนูคุ้นๆชื่อมากันสิ6อย่างเนี้ย มีไหมมีชื่อสามเหลี่ยมชนิดของสามเหลี่ยมที่หนู คิดว่ามันควรจะเป็นไหม
มัมมี่
มีไหมคะ ชนิดของสามเหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลมมันควรจะถูกเรียกว่าสามเหลี่ยมอะไรใน6ชื่อนี้
สามเหลี่ยมมุมแหลมครับ
ถูกต้องค่ะเก่งมากถ้าเป็นสามเหลี่ยมที่มีมุมแหลมทุกมุมใช่ไหมคะเขาก็จะต้อง ถูกเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมแหลมเพราะว่าเขามีมุมแหลมทุกมุมเลยโอเคไหมเดาได้ละถ้ามีมุมแหลมทุกมุมเขาเรียกสามเหลี่ยมมุมแหลม แล้วอันเนี้ยที่มีมุมฉากหนึ่งมุมอ่ะเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมอะไรคะ
มุมฉาก
สามเหลี่ยมมุมฉากครับ
เก่งมากสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะเดี๋ยวขอเฉลยก่อนใช่ไหมล่ะ ถูกต้องสุดท้ายมีมุมป้านหนึ่งมุมไม่ต้องเดาแล้วชื่อมันควรจะเป็นชื่อสามเหลี่ยมมุม
ป้าน
สามเหลี่ยมมุมป้าน ทั้งสามอย่างที่เราคุยกันมาเมื่อกี้เป็นชนิดของสามเหลี่ยมที่เราดูมุมใช่ไหมที่เราดูมุมว่าเขามีมุมอะไรมุมมีขนาดเท่าไหร่ใช่ไหมคะต้องมีการวัดมุมเกิดขึ้น ทีนี้ เมื่อกี้เราบอกครูมา6ชื่อใช่ป่ะผ่านไปแล้ว3ชื่อ อ่ะกลับไปดูหน้านั้นหน่อยไหมกลับไปดูหน้านั้นหน่อยนะอ่ะสามชื่อที่ถูกตัดไปแล้วก็คือสามเหลี่ยมมุมฉากสามเหลี่ยมมุมแหลมแล้วก็สามเหลี่ยมมุมป้านทีเนี้ยเหลือสามเหลี่ยมอีก3ชนิดที่เราบอกว่าคุ้นๆชื่อมันนะ ไปดูว่าสามเหลี่ยม3ชนิดเนี้ยเขาแบ่งกันยังไงโอเคนะคะไปดู หน้าต่อไปเขาจะพูดถึง เขาจะให้รูปสามเหลี่ยมมาแล้วให้เราวัดความยาวสามเหลี่ยมใช่ปะ อันนี้เป็นรูปที่คุณครูมาจากหนังสือเรียนเลยนะทีเนี้ยหน้าเนี้ยเขาวัดให้เราเรียบร้อยแล้วทำไมครูถึงบอกว่าเขาวัดแล้วเพราะว่าเขามีการใส่สัญลักษณ์มาให้เราค่ะนักเรียนสังเกตสัญลักษณ์ที่อยู่บนด้านของสามเหลี่ยมนี่สามเหลี่ยมมี3ด้านใช่ไหมคะ เห็นสัญลักษณ์ขีดขีดตรงนี้ไหม เห็นไหม
เห็น
รูปที่1มี1ขีด1ขีด1ขีดขีดขีด3แล้วรูปที่3มีขีดทุกด้านเลยสัญลักษณ์ขีดเนี่ยนะคะถ้ามี1ขีดเหมือนกันแสดงว่าด้านนั้นน่ะมีความยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นในรูปที่1เนี่ย ด้านเป็นยังไงความยาวของแต่ละด้านเป็นยังไงคะ
เท่ากัน
ต้องบอกว่า ทุก เพราะหนึ่งเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมต่อมา รูปที่2แต่ละด้านมี3ขีดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแต่ละด้านก็มีความยาวเท่ากันใช่ไหมคะรูปที่3 แต่ละด้านมี2ขีดเหมือนกัน
ใช่
เพราะฉะนั้นแต่ละด้านก็มีความยาวเท่ากัน3รูปนี้เป็นสามเหลี่ยมที่ทุกด้านมีความยาวเท่ากัน ลองเดาซิว่าเราจะเรียกสามเหลี่ยมนี้ว่าสามเหลี่ยมอะไร สามเหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน
สาม
สามเหลี่ยมด้านเท่าครับ
เก่งมากครับเริ่มเดาได้แล้วใช่ไหมสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะเพราะว่าทุกด้านเท่ากันหมดเลยเราเลยเรียกเขาว่าสามเหลี่ยมด้านเท่า ต่อมา สังเกตสัญลักษณ์ รูปแรกตอบได้ไหมว่ามีด้านเท่ากันกี่ด้าน โอ้ครูเฉลยแล้วนี่นะ ครูแอบเฉลยด้านล่างใช่ไหม มีด้านยาวเท่ากันกี่ด้านคะ
สองด้าน
2ด้าน ทำไมถึงเป็น2ด้านเพราะว่าเขามีขีดมาให้เรา1ขีด2ฝั่งใช่ไหมคะส่วนฝั่งเนี้ยไม่มีขีดให้แสดงว่ามีด้านที่ยาวเท่ากันอยู่แค่2ด้านแล้วแต่ละรูปเนี่ยก็มีด้านยาวเท่ากันอยู่2ด้านทุกรูป ทีนี้ ตอนนี้เราจะยังไม่พูดถึงชื่อของสามเหลี่ยมชนิดนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าชื่อเขาจะเป็นอะไรที่แปลกหน่อยนิดนึงจะไม่ค่อยเหมือนใครนะคะเมื่อกี้สามเหลี่ยมด้านเท่า แล้วเมื่อกี้โอทอบอกว่าถ้ามีสามเหลี่ยมด้านเท่าแล้วมันก็ต้องมีสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าไปดูสามเหลี่ยมด้านไม่เท่ากัน สังเกตว่า จากรูปสัญลักษณ์ไม่มีเลยใช่ไหมคะไม่มี นะ มันมีทำไมหน้าจอครูขึ้นช้าจังเลย หรือมีสองขีดเหมือนกันนะนี่ใช่ไหมคะไม่มีการบอกเลยเพราะฉะนั้นแต่ละด้านไม่มีความยาวเท่าไม่มีด้านไหนยาวเท่ากันเลยเราก็เลยเรียกสามเหลี่ยมนี้ว่าสามเหลี่ยมอะไรเอ่ยด้าน ไม่เท่านั่นเองนะคะ
ไม่เท่า
สามเหลี่ยมด้านไม่เท่านั่นเอง อ่ะโอเคกลับไปที่สามเหลี่ยมเมื่อกี้เรามีสามเหลี่ยมด้านเท่าแล้วสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าแล้วชื่อไหนที่เรายังไม่ถูกเอ่ยถึงชื่อชนิดของสามเหลี่ยมชนิดไหน ที่เรายังไม่พูด สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมหน้าจั่ว
สามเหลี่ยมหน้าจั่ว
เก่งมากสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะฉะนั้นเราไปสรุปกันดีกว่าอ่ะไปสรุปกัน การแบ่งชนิดของสามเหลี่ยมนะคะมีการแบ่งอยู่สองประเภทการแบ่งอยู่สองแบบแบบแรกแบ่งตามมุมอ่ะจำได้ไหมเมื่อกี้แบ่งตามมุมมีอยู่สามชนิดก็คือสามเหลี่ยมมุมแหลมสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วก็สามเหลี่ยมมุมป้าน สามเหลี่ยมมุมแหลมเป็นยังไงใครสรุปให้ครูฟังได้บ้าง สามเหลี่ยมมุมแหลมเป็นยังไงคะ ถ้าแบ่งตามมุม
สามเหลี่ยม
ทุกมุมจะมี องศาต่ำกว่า90องศาครับ
เก่งมากหรือพูดง่ายๆว่าทุกมุมเป็นมุมแหลม
แหลม
ใช่ไหมคะอ่ะต่อมาแล้วสามเหลี่ยมมุมฉากล่ะคะ ทุกมุมเป็นมุมฉากไหมสามเหลี่ยมมุมฉากมีทุกมุมเป็นมุมฉาก
ไม่ครับ มีหนึ่งมุมที่เป็นมุมฉากครับ
ไม่มันเป็นยังไง โอเคค่ะเก่งมากสุดท้ายสามเหลี่ยมมุมป้าน จะมี กี่มุมที่เป็นมุมป้านคะ
จะมีหนึ่งมุมที่เป็นมุมป่าน
เก่งมากโอเคเว้ยเห็นไหมเรียนแป๊บเดียวได้แล้วเนี่ยอ่ะต่อมามาแบ่งตามด้านกันแบ่งตามด้านมีสามแบบ สามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วและสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าอ่ะสรุปให้ครูฟังหน่อยสามเหลี่ยมด้านเท่าเป็นยังไง
ทุกด้านเท่ากัน
ทุกด้านเท่ากัน
ทุกด้านเท่ากันแล้วสามเหลี่ยมหน้าจั่วล่ะคะ
มีสองด้านที่เท่ากันแต่อีกหนึ่งด้านไม่เท่าครับ
โอเคเก่งมากแล้วสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าล่ะ
ไม่มีด้านไหนเท่ากันเลย
ไม่เท่ากันสักด้าน
นี่แหละสรุปของวันนี้นะคะเดี๋ยวถ้าเรา จบวันนี้แล้วลองไปทำ mind map ดูว่าชนิดของสามเหลี่ยมมีกี่แบบเนาะแบ่งเป็นตามด้านหรือตามมุมเนาะเดี๋ยวคุณครูจะให้เขียน mind map ส่งนะคะ อ่ะทีนี้ วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้ แต่ครูมาทำมาในรูปแบบของ e-book แล้วก็ทำมาในรูปแบบของเกม Quizizz นะคะ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์เกมไปให้ แล้วก็จะส่งลิงก์ e-book เข้าไปให้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่าง e-book ให้ดูก่อน นี่นะ นักเรียนถ้าเข้าไปในลิงก์นะคะ อันนี้เป็นลิงก์จริงๆเลยที่คุณครูทำ e-book ขึ้นมาเพื่อที่จะใช้สอนของเทอมหน้าเลยนะคะ นี่เป็นแบบ by teacher Earl เลยนะ สามารถโหลดไว้ดูได้ สรุปสั้นๆ เรื่องชนิดของสามเหลี่ยมให้เลยนะคะ ชนิดของสามเหลี่ยมก็จะเริ่มจากสามเหลี่ยมคืออะไร ไปเปิดดูได้เนาะ ไปเปิดทบทวนได้นะคะ แบ่งตามมุมทำยังไง แบ่งตามด้านทำเป็นยังไงมีรูปแบบไหนบ้าง แล้วสุดท้ายก็คือมี exercise ให้2 exercise ค่ะ ในแบบฝึกหัดนั้น นักเรียนลองไปทำดูเนาะ แล้วเดี๋ยวส่งมาให้คุณครูดูทางไลน์ด้วยว่าทำแล้วเป็นยังไงนะคะ ทุกคนคะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมไปทำการบ้านมาด้วยนะคะ ทำแบบฝึกหัดมาดูด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ครับ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ